อืม
เมเดียมารักก็มีมองไงเมเดียมารักนั่นเด้
อืม
ไปทำไมไปซื้อทำไมนั่นแหละเมเดียมา
อันนี้มันแพง นาฬิกาเท่า นะ ไม่เป็นไร
Irgendjemand blockt.
ตอนนี้เราก็เดินนะครับเดิน ตามสบายสบายแล้วครับตอนนี้มาอยู่ เอาซื้อเกือบจะครัว เป็นแต่แพงไปเลย ร้านนี้ร้านอะไรวะเนี่ย อา
เนี่ย
สนุกมั้งสนุก Kingdom of Sweet
ร้านขายขนมมันยังไม่ใหญ่เลย
ร้านขายสนุก <laughs> อาด
ไม่มีเน็ต
อย่างนี้ว่าเขาสายมือ อะไรตัวเนาะ
อยู่นี่แล้วหนาฮ้อนมันก็นอนได้อยู่
ไม่อยู่แล้วหนาหนาวใช่ไหมหนาหนาว ก็แจนดูก็แจนผู้ว่า
เนี่ย เห็นไหมจะตามเรา
แต่ ว่าผู้บ่าวซิดออกผู้บ่าวซิดออก เพื่อนเห็นเจ้าเองเพื่อนมาจากเรื่องครับ
เห็นไหมกำจันสองคนอยู่นี่สามคนเดินข้างหน้านู่น
เออ
ลวงกระเป๋ากัน
เออเฮ้ยพวกนี้มันหวาดเสียวนี่เออต้องระวังนะ
ไหน
ลวงกระเป๋ากัน
ตรงไหน
พวกล้วงกระเป๋าเมื่อกี้นี่
ใช่ที่ผมบอก
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดี ออกซ้ายออกขวาดี
ว่าตรงไปมันยาวกว่ามั้ง
อ่ะตรงไป
เนาะ
ตรงไปตรงไป
ความมันมีแค่นี้
โฟดาโฟน
อืม ในโอเวอร์โฟนก็มี
ก็เพิ่นอยากเข้ากล้องเพิ่นนั่งอยู่นั่นแล้วมันยิ้มมันอยากเข้ากล้อง
นี่มันจะโกทางยังไงวะ
ฮะ มีจูเลียอาร์ตนะครับ เบอร์แล้วโอ้พูดถึงแล้วก็เหมือนของบ้านเราดีกว่าแจ็คแอนโจนก็มี นะทำอะไรเนี่ยโอ้มีเบบี้
ดูเด็ก
อ๋อ
เดี๋ยวนี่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 ดูก่อนดูก่อนที่นี่
เฮ้ยวันนี้ครับอ๋อมี pepper spray หรือเปล่ามาดูดิ
เสื้อยืดหัวกะโหลก
ไปดูนะ Foot Locker
เปิดยังไงวะนี่เนาะ
นี่ก็มี Foot Locker
จะโหลดยังไง
อินเทอร์เน็ต
สองคน ว่ามันเอปเปิลไม่รู้
อ่า อินเทอร์เน็ตเลยเราก็ไปตรงนี้อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวทำ
Gratis toch?
ย่า
Internet hier. Ja, iedereen gebruiken.
เออเฮ้ยอะไรโอลิมเปีย
จิงกง
มันเออมันก็ยังของคนไทยเหรอ นี่เขารูปใบโพธิ์ป่ะแม่นวะ ไปดูที่เจ้าคืออะไร
อ่ะ
ไปดูที่นี่คืออะไร
Theater อะไรวะไม่ใช่
สวาสเนเกอร์อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เหรอ
Zwarte elefant ช้างดำ
อ้าวพี่พร
ช้างดำ
พรไปถ่าย
อ่ะ
นี่กดเงิน
ช้างดำ
สิงโตไป เฮ้ยเอามีลิงมีข้างโอ้ไอ ลิงสามตัว
พูดไม่ฟังไม่เห็น
เออเออ
ไม่พูดไม่ฟังไม่เห็น
ที่ว่าของกันคนจีนเห็นป่ะ
อ่า
เอาเบิ่งไกลๆกัน
ที่ไม่ลืมจักรยาน
อุ้ยมีพระอืมมาข้างใน
เออแล้วมีอย่างข้างในบ่
อ๋อเขาเขาขายอันนี้เบลนี่ไง
เขาขายด้วยเห็นไหมมีมีเห็นบ่ลูกทั้งหนาเห็นบ่
ทุกอย่าง
มีพระบ่ นี่รู้จักบ่เนี่ยมีเบิ้งเบิ้งนี่
ฟังไม่เห็นนี่นี่นี่ไม่ตัวใหญ่พี่
รู้ไหมว่า
ไม่เห็นไม่รู้ไม่ได้ยิน
เนี่ยไม่ได้อะไรเดี๋ยวบอกบอกยายพรหน่อยสิ
พูดไม่
ฮะ
เข้าใจไหมเนี่ย
ฟังไม่เห็น
บอกไม่เห็นไม่รู้ไม่ได้ยิน
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่เอา ซิมออนลี่ โอ้
เนี่ยรองเท้า เท้าผู้ชายบ่เอาสิคุณนะ
หาเบิ้งสเกปิโน
ฮะ
งานถึงๆ เอาเอากันเนาะ
โนบลาโนบลาเบิกกาส
อ๋อ ไม่รู้เลย
ตอนน้อยๆเบิ่งข้างในนั่น
อ๋อ
งาม ขายสิก็ดีด้วยนะ
แล้วก็สิหายขายคนนั้นคนต่างดาวเลยเนาะคนมาเที่ยว นี่แต่แถวซูเปอร์มาร์เก็ตเลยดิซูเปอร์มาร์เก็ต
D N
Ja, is, uh, ik denk super, supermarkt denk ik.
soort uh, ethos idee, denk ik.
Oh.
Ik denk een soort ethos.
ร้านเขาใหญ่เนาะร้านขายขนมเยอะนะ
Hm?
candy ขนมอ่ะ snoep อ่ะเยอะ
อืมอย่าซื้อเด็กมันจะอ้วน
เยอะนะ
เออ
ไม่ไม่ซื้อหรอกแต่มันเยอะนะแต่เนี่ย
อ๋อมันเยอะ
นี่ทำไม
ซูมีเบร์มันดังนะที่เยอรมัน
ไม่ซื้อหรอกไอ้ไอ้ตุ่มมันได้
Droge crackers
เออ
อ้วนไง
นี่ Saturn Saturn คือ MediaMarkt แต่ที่เยอรมันก็
เออ
ชื่อ Saturn แต่บริษัทเดียวกัน
อืม Ah, we gaan gewoon doorlopen toch?
เนี่ย
Of we gaan rechts.
ไม่ไงตอนนี้อ่ะเพราะหมาหมามันแหงอ้วน
อืมมี มันดัง
เอาไปนี่ดีกว่า
เก้าโฟ เก้าโฟมันชื่อเสียง
ใช่ไหม
ใหญ่เก้าโฟ
มันมีอะไร
เก้าโฟก็มีร้านหลายอ่ะ
ก็ ร้าน
เก้าฝาเห
มันเป็น shopping mall
รอ
ซูเปอร์วิงโก้ซูเปอร์
นึกว่าเก้าฝา
มองเงินคล้ายๆกับไปคล้ายๆกับบ้านโกฟอะไรมั้ง
เหมือนเซ็นทรัลอะไร เก้าโฟ มันชื่อดังใหญ่
Run your way ยืนดูอะไรกันวะเนี่ย New Yorker
นี่ร้านแอปเปิล
โอ้แอปโอ้
โอ้หวานหมูร้านแอปเปิล
แอปแอปเปิล แอปเปิลแต่
ไอโฟนสิบห้า
ไอโฟนสิบห้า เสียงอะไรวะ
เนี่ยบนร้านยามาทูต ทอยโฟ
ยมทูตยมทูตไม่เข้าแล้ว
ยมทูตเนี่ยทอยโฟ ภาษาเยอรมันยมทูต
อืม เสียงอะไรวะ โอ้ตู้ลำโพง
โอ้ยลำโพงโทรศัพท์
ว้า
ตรงนี้มั้ง
ตาเลื่อนตาเรแบนเอามานะ กันแดด
ไปหาที่ดื่มดีกว่าไหม
กินกินเอ่อไอ้นั่นไหม ฮอทดอก
เออไม่อะ
ลองชิมลองชิม เดี๋ยวผมก็ลองชิมซื้ออันนึงก็ลองชิมกันก็ได้กินแบบ
เอา กินฮอทดอกปะ เออฮอทดอกปะ
คนเล่นๆเนาะ
อ่าโคราชไปย่าไปเอาแล้ว อาหารเยอรมันครับพี่น้องไส้กรอกไส้กรอกเยอรมันได้พี่น้อง
เขาเรียก Currywurst เนี่ย
เคอรี่วัส
อร่อยนะ
ของแท้
ใส่ซอสมะเขือเทศใส่ผงกะหรี่
เออ
แล้วก็ขนมปัง
อืม
อยู่นี่มันบ่มีแนวกิน
อืม
ต้องไปกินบางอื่น
ฝั่งได้
มันนางเศร้าเมื่อยซื่อๆฮะ
เออฝั่งได้อ้าว
ยูโรเองสี่ยูโรนิด
เนี่ย
ตอนนี้เราก็ดูนะครับอยู่
ๆสี่ยูโรกว่า สี่ห้าสิบอะไรเงี้ยใส่ขนมปังด้วย
ไส้กรอกย่าง เขาก็บอกไส้กรอกอร่อยที่สุดที่นี่แหละ
ก็บอกมาแล้ว
เพราะว่า
เอ้ยนาตาลีโลโทรมาไว้
ใช่
ซื้อไป
โอ้นี่คือพิซซ่า
พิซซ่าเยอะ
นู่นเอเชียนอยู่ทางโน้น
ฮะ อย่างเอเชีย
พิซซ่าฮึด อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ทั่วไปไม่ใช่เหรอ
อืมอันนี้สลัด
ฮะ
สลัดเพียงทำไม นี่เป็นแขกนี่เป็นอย่างไร เฮ้ยเราเดินไปผิดมันเราเดินผิดได้ไงวะเมื่อกี้
ไม่เราก็เห็นอยู่อยู่นะ
ก็ตรงตรงเจ้านั่นแหละ
อืม
ไป
เนี่ยมันเมืองของมันใหญ่นี่นะสามารถเฮายางในกรุงเทพ เหมือนกับเราเดินอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย
อืมใช่
ขนาดย่างอ้อมยังบ่เบิดอีก
ไม่รู้ที่นี่นี่อาหารไทยเอเชียไทยเหมือนกัน
โอ้ ไหนดูต้นไม้ใหญ่
ไฟสีเขียว
ไหน
อ่ะเราเข้าไปดูสิ
เอเชียไทยกูเม่
เดี๋ยวข้างข้างในกูเม็ด
เออไงจีนอะไร
เออ Asian Thai Gourmet
อือฮึ
มียงมีย่างอะไรเลยเนี่ยโอ้ ใช่คนไทยไม่ยืนอย่างนั้นหรือมันปิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เปลี่ยนหรอก มัน มีป้ายอยู่ข้างนอก
Japan Cuisine โอ้มีมี Japan ด้วย
ฮะ
โอ้ Japan อยู่ข้างๆ
เออมีทุกอย่างลงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่รักเดี๋ยวก่อนเดินไปตรงนั้น ระวังรถ มันปิดหรือเปล่าแล้วมันมัน มืดๆอย่างนั้นน่ะ
จะปิดได้ไงเวลามันเปิด
มันก็ได้ไงมันปิดนั่นแหละ
โอ้มันปิด <laughs> อ๋อ
holiday เที่ยวเอามาก
เออ
ๆโอ้ย
<laughs>
เมื่อกี้มาเจอไหม
ดื่มเบียร์ก็อย่างนี้แหละอยู่ได้เที่ยวบ่อย
เรามา corner เมื่อกี้เห็นไหมไอ้ไอ้ร้านนั้นเนี่ยเจ้าเดียวนั่นนี่
ไหน
เนี่ยเราเดินผ่านมาเห็นไหม
นั่นไหน เอาอะไรก็เดินผ่านนี่ไง
ที่ ก็เดินผ่านนี่แล้วร้านนั้นก็อยู่หัวมุมนั่นก็ยัง
อยู่ไหน
เนี่ยตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวา
ก็นั่นไงร้านไทยอยู่นั่นไง
เดี๋ยวรอไปเขียวก่อนรอไปเขียวก่อน ไปทางนี้แล้วไปทางโน้นไปทางโน้นแล้วก็เลี้ยว
ไปนี่ไม่ใช่เหรอ ไปทางนี้เข้าไปนู่นไง
ไปไปนี่แล้วซ้าย
ไปทาง
ไปนี่แล้วเลี้ยวซ้าย
เขาร้านไทยสำวักครอบเกิดเนี่ย
ต้อง Google รีวิวก่อนมันอร่อยไหม
อืมอ่ะตรงนี้เลี้ยวซ้ายอ่ะ
ต้อง Google ก่อน